กองปราบ PODCAST คุยเรื่องกฎหมาย เตือนภัยอาชญากรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกองปราบ PODCAST ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่ปิงแล้วก็บุ๋มนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะมีข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะ จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทางศูนย์บริหารสถานการณ์ Covid-19 ก็ได้ออกมาตรการใหม่นะคะ เป็นมาตรการที่ควบคุมเกี่ยวกับการระบาดของโรคโควิดนะคะ
โดยเป็นการปรับมาตรการป้องกันการควบคุมโรคของพื้นที่นะคะ โดยเขาแบ่งพื้นที่ออกมาเป็น3พื้นที่ถูกไหมคะพี่ปิง
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และอีกระดับหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ควบคุมค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยเขามีการปรับบางจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่เฝ้าระวังหรือว่าพื้นที่ควบคุมเนี่ยก็มีการปรับให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมสูงหรือควบคุมสูงสุดหรือเข้มงวดก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงเพื่อนๆต้องไปติดตามในเรื่องของจังหวัดใดบ้างที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมส่วนไหนนะคะ
ส่วนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มจะมี 6 จังหวัดนะคะ ได้แก่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เชียงใหม่ และก็ชลบุรีค่ะ แล้วก็พื้นที่ 6 จังหวัดนี้นะคะ ก็จะมีมาตรการก็คือห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่า 20 คนใช่ไหมคะน้องบุ๋ม
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของร้านอาหารนะคะ ของในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ เขาก็ให้งดรับประทานอาหารในร้านนะคะ แต่ก็ยังให้สามารถซื้อกลับไปได้นะคะ โดยให้ซื้อกลับได้ไม่เกินเวลา3ทุ่มค่ะ
ก็คือขายได้ไม่เกิน 3 ทุ่มค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของร้านสะดวกซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดโต้รุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดบริการตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึงเวลา 5 ทุ่มค่ะ
ค่ะ ส่วนสถานบันเทิงหรือว่าสถานบริการต่างๆก็จะปิดนะคะ สถานบันเทิงเช่นผับบาร์ใช่ไหมคะส่วนสถานบริการก็จะเป็นคลินิกเสริมความงาม
ค่ะ
แล้วก็พวกอาบอบนวดนะคะ
ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของศูนย์การค้านะคะ ก็จะเปิดบริการตามปกติ แต่ก็จะเปิดให้ไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะ ซึ่งในส่วนของศูนย์การค้าเนี่ยก็จะให้งดการจัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการขายค่ะ
แล้วก็มีการงดใช้อาคารนะคะ เพื่อจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมต่างๆที่มีการรวมคนเป็นจำนวนมากนะคะ อันนี้คืองดทุกจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ และในส่วนที่เรากล่าวมาสักครู่นะคะ ก็เป็นมาตรการการป้องกันควบคุมโรคของพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ทั้งหมด 6 จังหวัดค่ะ
และในส่วนของพื้นที่ควบคุมสูงสุดอีก 45 จังหวัด และพื้นที่ควบคุมอีก 26 จังหวัดนะคะ ก็จะมีมาตรการที่ลดหลั่นกันลงมา แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เหมือนกันของ 3 พื้นที่ควบคุมเนี่ย ก็คือ ทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือหน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในที่สาธารณะนะคะ และถ้าหากผู้ใดนะคะ ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเรามีบทลงโทษยังไงคะน้องบุ๋ม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็มีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับในกรณีที่ท่านนะคะไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยขณะออกนอกเคหสถานนะคะก็จะปรับในอัตรา 6,000 บาทนะคะในครั้งที่2นะคะก็จะปรับในอัตรา 12,000 บาทค่ะและหากยังทำความผิดอีกนะคะก็จะเปรียบเทียบปรับ 20,000 บาทค่ะ
ดังนั้นนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกคนนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เมื่อออกจากบ้านหรือออกไปที่สถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค Covid-19 นะคะ ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก็มีลูกเพจจากเพจกองปราบนะคะ inbox เข้ามาหาเราเป็นจำนวนมากว่าถูกมิจฉาชีพหลอกโดยการส่ง SMS นะคะ บอกว่ามีเงินเข้า แล้วก็ส่งลิงก์มาให้เรานะคะ กรอกข้อมูลส่วนบุคคล และมิจฉาชีพก็จะนำข้อมูลของเราเหล่านั้นนะคะ ไปกระทำความผิดค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะที่มิจฉาชีพนะคะจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวไปนะคะก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเลขบัตรเครดิตค่ะวันเดือนปีเกิดนะคะรหัส ATM นะคะแล้วก็ password รวมไปถึงรหัส OTP ค่ะโดยรหัสเหล่านี้นะคะเมื่อเราส่งไปให้กับมิจฉาชีพนะคะเขาก็จะนำไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อไปได้ค่ะพี่ปิง
ค่ะ เราวิธีการป้องกันนะคะ เราก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราไม่ต้องกดลิงก์นั้นนะคะแล้วก็ตรวจสอบทุกครั้งนะคะว่า
ค่ะ
SMS เนี้ยมาจากที่ไหน ตรวจสอบง่ายๆก็คือโทรไปเช็คกับธนาคารของเราก็ได้ค่ะว่ามีเงินเข้ามาจริงไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ
และอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะผ่านกองปราบ Podcast นะคะทุกวันจันทร์นะคะเราก็จะผลิตผลงานดีๆให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กองปราบ PODCAST คุยเรื่องกฎหมาย เตือนภัยอาชญากรรม